พี่เจฟ อยู่ตรงนี้พอดีเลย ที่ในไลฟ์พี่ฝนก็ได้ยินนะ เวลาเดียวกันกับทุกคน
ขอปิดน้ำแป๊บหนึ่ง
เรื่องว่าพี่เจฟอะตอนนี้ไม่ได้ทำไรแดงแล้วก็เลยไม่ได้ทำน้ำเขียว
อ่าฮะ
และสิ่งที่พี่ฝนสงสัยก็คืออ้าวแล้วเมดากะที่เลี้ยงน้ำเขียวมา ตอนนี้คือ ให้กินอะไรล่ะคะ ถ้าไม่เลี้ยงน้ำเขียว
กินขี้ตะไคร่
ฮะ
กินขี้ตะไคร่
ขี้ตะไคร่จากไหนอะ
มันขึ้นเองตามธรรมชาติเห็นไหม อ่ะ
อ๋อ
ให้มันตอดกินพวกนั้นแหละเห็นไหมกำลังตอดอยู่เลยเห็นปะเนี่ยแนวลงไปตอดละ ที่กระถางดินเผาอะ
อืม
เห็นไหม
นี่ไงขี้ตะไคร่เขียวๆเนี่ย
แล้วก็อาหารสำเร็จในหน้านี้ ไม่ควรใส่น้ำเขียวนะครับ นอกจากระบบมันจะรันแล้วใส่น้ำเขียวได้
อืม อย่างนี้คนที่เขาสมมุติเขาทำน้ำเขียวเขามีน้ำเขียวเขาเลี้ยงน้ำเขียวต่อได้อยู่
อ่าฮะ ถ้าถนัดก็ได้เลยแต่ตอนนี้
อือหือ
ผมหาวิธีที่มันง่ายเพราะว่าผมขี้เกียจทำน้ำเขียวให้อาหารสำเร็จให้กินตะไคร่น้ำ
อืม
ให้ระบบมันรันก็คือจบแล้วง่ายๆเลยถ้าเราจะทำน้ำเขียวเพื่อเลี้ยงเมดากะหรือว่าทำน้ำเขียวเพื่อทำไรแดงมาอย่างเงี้ยมันผมรู้สึกว่ามันวุ่นวายแค่เลี้ยงปลาก็หมดวันละ
อืม
ถ่ายน้ำก็หมดวันละถ้าเรายังจะต้องมาทำอาหารอีกก็มันเสียเวลาให้อาหารสำเร็จเกรดพรีเมียมดีกว่า
อืม ปรับตามที่สะดวกเลย
ถูกแล้วก็
แล้วทุกคนก็ได้อย่างนั้นก็คือปรับตามที่ตัวเองสะดวกเอา
และเมดากะเป็นปลาเล็กไม่ได้กินเยอะนะครับเพราะฉะนั้นกินนิดเดียวเองแล้วก็มีตะไคร่ด้วยจบเลย
อืม